สวัสดีค่ะ กราบงามๆ สวัสดีค่ะ ก็เจอกับน้องหอมหนุ่มในช่อง Homnoom Kengtung อีกแล้วนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ไฟไม่มานะคะ แล้วก็จะทำกับข้าวตอนเย็นก็จะไม่ได้ไต้ไฟฟ้านะคะ ก็จะทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เทียนนะคะ จะจุดเทียนทำนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปทำกับข้าวตอนเย็นกัน นี่นะคะ ไฟหลับนะคะ ก็จะทำกับข้าวกินตอนเย็นนะคะ ก็ไฟหลับก็เลยจะจุดเทียนทำกับข้าวเองนะคะ แม่ที่ฮัดกับข้าวซะ
คนเดียวซ้อมมา
คนเดียวซ้อมมา
คนเดียวซ้อม
นี่จะผัดเนื้อส้มใส่มะเขือนะคะ ไฟหลับนะคะ จุดเทียนทำกับข้าว ไฟหมดเลยเนาะ โอ้ ไฟหลับเลย ไฟหลับทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เอายินเสียงเข้ามาต๊อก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  ไอ้ไฟหมดเนี่ย บนรักซะไป ไม่สมใครเหรอวะ ม่วนแต่ ตามมาซะ นี่ตัว นี่ตำพริกนะคะ
เกลือหอม
เกลือหอม เกลือหอมใส่อันเนี้ยเนาะ
ตักออกไปก่อน สักก็ดี
นี่นะคะ ไฟหลับก็ต้องไต้ผองมันนะคะ ผองมันที่น้องหอมหนุ่มไปซื้อกับพี่ใหม่นะคะ อันนี้ได้ใช้จริงๆ แล้วเพราะไฟหลับนะคะ ก็ทำกับข้าวลำบากนิดหนึ่งนะคะ ไฟดับเนี่ย ไฟที่บ้านน้องหอมหนุ่มก็จะหลับบ่อยนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ <laughs> ทำกับข้าวใต้แสงเทียน <laughs> ซอยโฮโบ
เอาตู้มาเลย
นี่ ทำกับข้าวใต้แสงเทียน ขยำตื้อแต่ไหนแม่ ตอนเย็นก็ลำบากนิดนึง ไฟก็หลับ นี่กำลังจะตั้งหม้อแล้วนะคะ ไปตื้อในตั้งหม้อเลยแม่ โอ้ จะมืดตึบๆ นี่ สว่างขึ้นมาแล้ว โอ้ รอน้ำแห้งก่อน
แก๊บ
นาวอยากตีมันได้เนาะแม่หนุ่มเนาะ
ได้ โอ้ย ฉันใส่ลูกแกนข้าวรู้
มันเอาลูกแกนใส่อะ ค่ะ นี่จะมีมะเขือ แล้วก็เนื้อส้ม ใส่น้ำมันแล้ว นี่ใส่อะไรลงไปแล้ว ใส่หัวหอมลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ผงมิ้น ขมิ้น ค่ะ ขมิ้น ที่เชียงตุงเรียกว่าผงมิ้นนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อส้ม นะคะ ใส่หัวโบ หอมแรงหรือเปล่า ค่ะ หอมแรง ใส่เกลือละ
ว่าใส่หน้าหรือความก็ยาว
โอ้ บรรยากาศบ้านๆ <laughs> ตอนค่ำ ไปเนื้อสุกก็น่าก็ใส่อันนั้นนะแม่
เนื้อสุกอีกนะ
บรรยากาศแบบนี้เหมือนแบบนั่นเลย เหมือนแบบเมื่อก่อนเลย ไม่มีไฟฟ้า เหมือนแบบนั้นเลย ใช้แสงเทียน อู้ กันเน่ กันเน่ จะใส่มะเขือนะคะ นี่จะสุกแล้ว ค่ำคืนนี้จะได้กินข้าวใต้แสงเทียน โอ้ นี่จะใส่น้ำนะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำนี่มะเขือจะไม่เปื่อยนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ ก็จะป่องหม้อแล้ว
เป็นอะ
แล้วสุกแล้ว เราอยู่ไผปันเนี่ย
ฮะ ไตเอาเนี่ย ไตข้างนอก ถาดนี้ ตั้งน่ะ
นี่ตักใส่จาน หอมมากเลย โอ้ โอ้ หอมมาก กลิ่นหอมมาก โอเค ไปกินกันเลย นี่จะมีกับข้าวอะไรบ้าง ก็จะมี นี่เป็นสลัดแม่
ผัก
ผักอีเย็น นี่คือ
ผักอีเม็ด
อ๋อ ผักอีเม็ดนะคะ นี่คือผักอีเม็ดนะ ข้าวค่ำอันนี้ นี่คือที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แกง
แกงมะเขือ
แกงมะเขือ นี่เนื้อส้อมใส่มะเขือนะคะ นี่ แล้วก็น้ำหน่อ มีน้ำหน่อด้วยนะคะ น้ำหน่อ แล้วก็มีปลา เอาอะไร นี่ ตักข้าว อันนี้เรา ข้าวนี้เราหุงไว้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าไผมาอยู่ ข้าวกัน ป้อไปได้เลย กินข้าวใต้แสงเทียนกับครอบครัว มาทางนี้เหรอพ่อ ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องหอมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หมูบ๊ายบาย สวัสดีเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ